ดนตรีมันอยู่ควบคู่กับมนุษย์มาช้านานครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไร เราก็มักได้ยินเสียงดนตรีเป็นอาจิน เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ก็ว่าได้ ศิลปินลูกหนังมันคือประโยคคลาสสิกที่บ่งบอกความเป็นตัวตนได้เป็นอย่างดีครับ นักฟุตบอลหลายคนหลงรักในมนต์เสน่ห์ของดนตรี ไม่เว้นแม้กระทั่ง Memphis Depay ครับ อดีตแข้งฟุตบอลผีแดงคนนี้ชื่นชอบการแรปเป็นอย่างมาก เวลาว่างส่วนใหญ่ของเดปายจะหมดไปกับการเขียน rhyme แต่งทำนองและทำดนตรีครับ เดปายเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลเขาตั้งใจจะผันตนเองเป็นศิลปินเต็มตัว เพราะมันคือความฝันของเขามานาน อีกทั้งยังชื่นชอบ culture ฮิปฮอปทั้งสไตล์การแต่งตัวทั้งสไตล์การฟังเพลง ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูเหมือนเดปายเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆครับ ย้อนกลับไปครั้งปี สองพันสิบเจ็ด เดปายสร้างช่อง YouTube ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาเพลงแรปในสไตล์ของตนเอง จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสิบเจ็ด เดปายปล่อยซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่า La Vie Best เนื้อหาของเพลงพูดถึงความรู้สึกในวันพักผ่อนของเดปายครับ เพลงนี้คือจุดเริ่มต้นเส้นทางศิลปินของเขา ต่อมาเดปายได้ออกผลงานมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันพุธที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวปล่อยเพลง No Love ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงแจ้งเกิดของเดปายก็ว่าได้ เพราะหลังจากที่ปล่อยเพลงออกไปยอดวิวกระฉูดไม่หยุดหย่อน โดยล่าสุดเพลงนี้มียอดวิวถึง สิบสี่ ล้านครั้งเข้าไปแล้ว สำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งยอดวิวเท่านี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ล่าสุดยอดผู้ติดตาม Memphis Depay ใน YouTube มีมากถึง ห้าจุดห้า แสนซับ ภายในระยะเวลา สาม ปีเท่านั้นเอง ถือว่ารวดเร็วมากๆสำหรับศิลปินลูกหนัง พี่แกซ้อมบอลทุกวันเอาเวลาไหนไปเขียนเพลงกันนะ ผมอยากเป็นศิลปินที่สร้างพลังให้คนจำนวนมาก แต่ผมอยากได้โปรดิวเซอร์นะ เพราะผมคงสร้างงานเองในสตูดิโอไม่ได้ จากคำสัมภาษณ์ดังกล่าวแสดงถึงทัศนคติของเดปายที่อยากเป็นศิลปินและพร้อมร่วมงานกับโปรดิวเซอร์เอามากๆ พี่แกเอาจริงแฮะ ตัดกลับมาสนามหญ้ากันมั่งครับ ปัจจุบัน Memphis Depay ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีค้าแข้งกับสโมสรโอลิมปิกลียง ลีกเอิงฝรั่งเศส โดยปีนี้เจ้าตัวลงสนามในลีก สามสิบห้า นัด ยิง สิบเก้า ประตู แอสซิสต์ไป สิบ ครั้ง ตัวเลขที่กล่าวมาถือว่าโอเคเลยทีเดียว ตอนนี้ลียงอยู่อันดับ สี่ ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีหน้าเราคงได้เห็นเดปายโลดเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง เนื่องด้วยคะแนนที่ห่างกับมาร์เซยทีมอันดับ ห้า ถึง สิบเจ็ด คะแนน สุดท้ายนี้เดปายถือเป็นตัวอย่างที่ดีครับ เพราะเขาสามารถแบ่งเวลาทำสิ่งที่เขารักออกมาได้ดีไม่แพ้กัน ศิลปินลูกหนังประโยคห้าพยางค์มันอยู่ในตัว Memphis Depay ก็ผมอยากเป็นแรปเปอร์ สวัสดีครับ